เป็นไดเบิ่งรถยัง ถูกใจยังโอ้ยกระเป๋าเงินล้านนี่จับบ่ได้เลยตอนนี้
ถูกใจ
จับบ่ได้เลย
ถูกใจ
ถูกใจบ่
ถูกใจเยอะครับ
เป็นจังได
ยังบ่ผ่าน
ยังบ่ผ่านไอ้ผบผบว่าจังได
มันบ่มีอาชีพ
มันบ่มีอาชีพ
ผมไปนอก
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดไฟแนนซ์บ่จัดไฟแนนซ์บ่อ๋อแล้วเขาว่าจังไดเซลล์ว่าจังได
ทีนี้เดี๋ยวรอถามน้องสาว
ไปให้น้องสาวออกแทน
ไปซื้อเงินสดเลย
ขอซื้อเงินสดเลยเอาสรุปแล้วเอาเงินสดหรือเงินผ่อน
ครับ
รอดูก่อนรอดูเงินก่อน
ไฟแนนซ์ เงินผ่อนเขาบ่ให้มันบ่มีอาชีพ
อ่าก็เลยสิเบิ่งเป็นเงินสดแทน
ครับ
เดี๋ยวลองเบิ่งไฟแนนซ์ก่อนเพราะว่าเบิ่งหลายๆหลายธนาคารก่อน
ดาวดาวเยอะก็ไม่ได้นะดาวเยอะก็ไม่ได้
พอดีมื้อนี้มันวันหยุดนำ อืม
เขาไม่ให้ไม่มีอาชีพ
อืมบ่มีอาชีพดอกคือไหนมีเงินล้านหอบมา
<laughs> มีแต่เงินดาวน์นี่เลยครับ
เอ้ยบ่มีอาชีพแต่ว่ามีเงินล้านหอบมาปานนั้นว่าสิออกบ่ได้เป็นไปบ่ได้หรอกเดี๋ยวมาหมองปี้เอามันเส้นมันตุกธนาคารจังไหนมันก็ต้องได้สักธนาคารล่ะเออถ้าบ่ได้ก็เงินสดเนาะแม่เนาะเออบ่ยากหรอกเอากินข้าวอิ่มบ่
เยี่ยมแล้ว
ไอบ่
พอแล้วจ้ะ
ถ้ากลับกลับเอาฮอกลับอีกเด้อเออฮอกลับอีกบ่ต้องไปหาทางหนาแล้วมาแต่ทางไกลเนาะปักธงชัย รถติดบ่มา
ไอ้จักราช
จากตลาด
จักรดาษได้บ่
อำเภอจักราชครับ
รถ รถติดมาบ่นี่ลงมานี่
หามาไม่ติดแต่ขากลับ
ยังไม่เท่าไรหรอกแต่ขากลับเนี่ยเห็นเห็นเห็นแล้วเห็นเยอะแล้ว
บ่ติด ขากลับนี่เราสิติด มือฮื้อข่อยว่าสิไปไอ้ไอ้วังน้ำเขียวอยู่
อ๋อ
ไปไอ้ไอ้อย่างนะบ้านหมีอย่างนะ วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมวนารามอ่ะ
อ๋อ
ไปทางนั้นเออ
ไม่เยอะเห็นป่ายากไปหาทำบุญทำนั่นเยอะตาม
เออ นั่นแหละข่อยสิไปไอ้บวชอยู่นั่นสักสองสามมื้อว่าสิไปบวชมือฮื้อนะเอาจังใดก็เดี๋ยวดูแลให้นะครับนั่งรอไฟแนนซ์รออย่างก่อน
อ๋อ ว่าจะว่าจะมาถ่ายรูปกับบิ๊กสาแก้วก็เลยไม่ได้ถ่าย
เออบิ๊กสแกลอยู่เชียงรายมื้อนี้
นี่เลยบอกเห็นลงเฟซ
เออ เอออยู่เชียงราย
หนีเที่ยวก่อนว่ะ
ครับเออขอบคุณเด้อนะครับผมอ่ะมีหยังทักบอกข่อยขอยอยู่แถวพี่ละนะครับผมอ่ะมาหากันพี่น้องโชว์รูมดีที่สุดสแก้วบิ๊กสแก้วเปิดมืดมือเปิดทุกวันนะครับเสี่ยยะจัดให้สวัสดีครับ
ครับครับ